บริษัทฮาไม่จำกัดปวก
ไม่จำกัด บวก ไม่มี
วันนี้ทีมงานก็มีคุณบอลคุณบอลไม่พอยังมีน้องนุ้ยน้องนุ้ยน่ารักหน้าตาแจ่มแจ๊ดเพราะว่าพี่แจ๊ดนั่นนั่งข้างขวานักคอมนั่นนาเขาให้ข้างซ้าย
นี่เราหล่นต้นไหลเนี่ย
แต่ละคนฝีมือมากมายเชิญท่านหญิงชายรับสดับรับฟัง ก่อนนี้นั้นสดบอก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพวกกูต่อตอนไหน พวกกูต่อตอนไหนเดี๋ยว อ้าปากนี่ก็พยายามจะต่อเฮ้ยไม่ได้ดิ
โย
มาส่งอย่างนี้ไม่ได้
ส่งไงอ่ะ
ต้องส่งเป็นกรมา
ฝากขอบพระ
วิ่ นี่ โอ้ย ให้รำคาญทีละตัวไปสิ
ฝากขอบพระคุณ ท่านหญิงชาย นายนา พี่ป้านาอาไอ้จิบไอ้เจิดไอ้จ่อยไอ้บอยไอ้คุกไอ้เก๋ไอ้เอียดไอ้ยน
มันต้องลงกัญชาแล้ว
ยังมีมากมายอารมณ์กัน อารมณ์กันมาพากันมาหาย สนุกมากมายกับบริษัท กำจัดฮา ผมร้องคนเดียวมันเหงาสิ้นดีและต่อไปนี้มอบให้คุณนาคุณนุ้ยนันนา รับ ก่อนไป ร้องต่อให้มากมาย ก่อน ลำไพ ฟังจาก อะไรเนี่ยคุณแจ๊ดเลย คุณแจ๊ดสดับ ให้คนรับฟังก่อนมีทุกอย่างสาระมีน้อยเสียงฮานั้น
เย็บ ไปเซ็นและรับค่าตัวกลับได้ไหม
ไม่ได้ก่อนต้องไม่จบก่อนพี่
นี่พี่ไม่ได้ออกรายการกี่เดือนแล้วเนี่ย ไม่อยู่เอาอย่างนี้ดีกว่า